สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายตัวโค้ดของ การบ้านครั้งที่หนึ่งนะครับ เป็นเกี่ยวกับการทำงานของตู้ ATM นะครับ ธนาคารวิศวคอมธัญบุรีนะครับ ความสามารถนะครับก็จะมีบัญชีเงินฝากไม่ต่ำกว่า 5 คนนะครับ แล้วก็ในบัญชีก็จะมีเงินอยู่ที่มากสุดที่ 1 ล้านบาทนะครับ ชื่อบัญชีนะครับไม่เกิน 50 ตัวอักษรนะครับ หรือรหัส บัญชี 13 หลักหรือ ไม่ถึงก็ได้นะครับ รหัสผ่าน 4 หลักนะครับ ความสามารถของตู้ ATM ก็สามารถถอนเงินแล้วก็ตรวจสอบเงินในบัญชี แต่ก่อนจะทำรายการต่างๆ ต้องมีการระบุบัญชีแล้วก็รหัสผ่านถูกต้องเสมอนะครับ ต่อมานะครับ <coughs> จะเป็นตัว อธิบายตัวโค้ดนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของ Public Class นะครับ มี Public Void set amount user นะครับ Public Class ของ Class Bank นะครับ จะมีตัว Account ID Account Name Password Balance Login แล้วก็ Password นะครับ ของ void set account ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ public void home นะครับ นี่ก็จะเป็น public static void นะครับ ในส่วนของการทำงานนะครับ step 1นะครับ เราจะให้เลือก amount ก็คือจำนวนบัญชีนะครับ ว่าจะ มีกี่ amount นะครับ ผมใส่ ลองใส่แค่2คน แค่2คนนะครับ ก็คนที่แรกครับก็ใส่ ID นะครับ อะไรก็ใส่กัน แล้วก็จะเป็น name นะครับเก็บต่อมา password จำนวนเงิน ต่อมานะครับคนที่2ครับ แล้วก็ชื่อ อะไรกัน แล้วก็ password นะครับ จำนวนเงิน ต่อมาก็ เป็นสู่โหมด ATM Computer ธนบุรีแบงค์นะครับ ก็จะเลือก Account ตอนนี้เรามีทั้งหมด2 Account นะครับ ผมจะเลือก Account ที่ 1 แล้วกัน ก็ใส่ Account ID นะครับ แล้วก็เป็นใส่ Password ของ Account นั้นนะครับ ก็จะมาสู่ในโหมด Menu Service นะครับ ครับ ก็ขอจบการทำงานเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ